สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาผิวหน้า โดยเฉพาะเรื่องสิว ฝ้า จุดด่างดำหรือว่าผิวหมองคล้ำมีริ้วรอยต่างๆนะคะ ณิชาขอแนะนำให้ใช้มาสก์ตัวนี้เลยค่ะ รับรองว่าสยบทุกปัญหาผิวแน่นอน
พิโกจีบูสเตอร์มาสก์มีนวัตกรรมพิโกที่สามารถทำให้สารสกัดต่างๆ ลงลึกแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและรวดเร็ว มาสก์มีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ให้ลอกแผ่นพลาสติกสีขาวออกก่อน จากนั้นก็วางมาสก์ลงบนผิวหน้า แล้วก็ลอกแผ่นสีฟ้าออกตามมานะคะ แผ่นมาสก์ของเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ ทอจากแผ่นฝ้ายบริสุทธิ์นะคะ โอบกระชับผิวได้ทั้งใบหน้าเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว อ่อนโยนต่อผิวหน้ามากๆเลย มีสารสกัดของแพลงก์ตอนทะเล ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหมองคล้ำ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน สารสกัดจากกิกาไว ดอกไม้เจ็ดชนิดจากเทือกเขาแอลป์ที่ช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ยับยั้งกระบวนการเกิดฝ้า สารสกัดจากแพนทาไวทินและไฮยาลูรอนเกรดพรีเมียม ที่ช่วยล็อกน้ำในผิวได้นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เติมเต็มริ้วรอยร่องลึกให้ผิวดูเปล่งปลั่งสดใส น้ำเซรั่มในซองของเขาก็เยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ณิชามาร์กหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ณิชาก็จะเอามานวดลำคอ นวดใบหน้า นวดหน้าอก ทาแขนทาขาได้หมดเลยค่ะ จะช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับและก็กระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ผิวหน้าของณิชาก่อนหน้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าไปแพ้อะไรมา สิวขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ พอเป็นสิวนะคะ รอยแดงรอยดำก็ขึ้นมาให้กวนใจ แต่พอณิชานะคะได้ใช้มาสก์ตัวนี้มาร์กหน้าก่อนนอนทุกวัน ผิวหน้าของณิชาเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ สิวอักเสบแห้งเร็วกว่าเดิม สิวใหม่ก็ไม่ขึ้นมาให้กวนใจเลยนะคะ ผิวหน้าขาวกระจ่างรอยแดงรอยดำจากสิวเนี่ยจางลงเร็วมากๆเลยผิวหน้าเนียนนุ่มเต่งตึงขึ้นเยอะมากๆ เป็นมาร์คที่เลิศที่สุดที่ณิชาเคยใช้มาเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมีปัญหาผิวหน้าต้องซื้อไปใช้ได้แล้วนะ ยังไงวันนี้เนี่ยณิชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย